านของท่านสวัสดีครับท่านผอ.มงคลแสนรักษาครับ
ความย้อนแสง
วันนี้กิจกรรมของแฝงเรามีอะไรบ้างนะครับท่านผอ.
วันนี้นะครับ วันนี้เลยถ้าเราดูถ้าเราดูลักษณะที่ที่เป็นทางสี่ช่องจราจรแบบมีร่องกลาง
ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
เอ่อก็คือร่องกลางที่มันไม่ลึกมาก
ครับผม
นะครับปัญหาก็คือคนก็พยายามที่จะตัดข้ามร่องกลาง
ครับผม
ตัดข้ามร่องกลางนะครับถ้าดูร่องรอยก็จะมีการตัดข้ามร่องกลาง
ครับ ครับ
ตรงนี้เป็นทางแยก
ครับ
ทางแยกส่วนหนึ่งก็คือรถที่ออกมาจากแยก
จากซอยแยกนี้ครับ
ใช่ครับ เดิมทีก็ก็อาจจะ information ไม่พอนะครับตอนนี้พอเราติดตั้งการเร็วการเร็วนี่มันช่วยได้หลายอย่างนะครับหนึ่ง
ครับ ครับ
ช่วยไม่ให้ทางลักข้าม
ครับผม
นะครับสองช่วยให้รถออกจากมาทางแยกนี่เห็นว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีอุปสรรคไม่ใช่มีอุปสรรคนี่ไงอุปสรรค
มีด่าน มีอุปสรรคนะครับผม ครับ
เราจะดูมีป้ายเชฟรอนนะพี่ดู
ครับผม
ป้ายเชฟรอนนี่ก็คือภาษาไทยเขาเรียกว่าป้ายเตือนแนวทาง
ป้ายเตือนแนวทางนะครับป้ายเชฟรอนนะครับ
ใช่ก็ให้รู้ว่าคุณออกมาคุณต้องออกซ้ายอย่างเดียวดูลูกศรชี้นะครับถ้ารถออกมาจากแยกเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะย้อนไปทางขวา
อ๋อครับ ครับผม
เพราะว่าเราชี้
เขาชี้ไปทางนี้แล้วนะครับต้องเลี้ยวซ้ายอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งมัน ใช่ก็คือคุณเนี่ยเขาบอกว่าตามแนวทางครับคุณก็ต้องออกซ้ายอย่างเดียว
ครับ
ดังนั้นก็คือสิ่งหนึ่งที่ที่เราอยาก อยากฝากประชาสัมพันธ์นะครับผู้ใช้รถใช้ถนน เบื้องต้นเตือนรถที่ออกมาจากทางแยกก่อนนะครับดูป้ายนะครับป้ายก็คือยังไงคุณก็มีสิทธิ์ที่จะตรงมาได้
ครับ
เดิมทีคุณบอกว่ากลางค่ำกลางคืนคุณมาคุณไม่เห็นตอนนี้คุณเห็นแล้วว่าแนวทางมันคุณต้องออกซ้ายอย่างเดียวข้างหน้านะครับ
ครับผม
สอง รถมอเตอร์ไซค์ที่เคยตัดข้ามร่องกลางเนี่ยคุณตัดไม่ได้อยู่แล้วเพราะเรามีการ เรามีการเร็วนะครับการเร็วก็คืออ่าราวกันอันตราย
ครับ
เตือนตอนนี้คุณข้ามร่องกลางไม่ได้ สามนะครับรถที่มาจากทางตรงเนี่ยก็คือก็จะมีความสะดวกมากขึ้นก็คืออาจจะไม่ต้องพะวงว่าจะมีรถตัดข้ามร่องกลาง
อ่าครับผม
ใช่ไหมครับอย่าลืมว่ารถตัดข้ามร่องกลางเนี่ยคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มันมีหลายรูปแบบ
ครับ
ข้ามร่องกลางขึ้นมาบางทีคนที่ยังไม่เก่งพอจะข้ามร่องกลางบิดคันเร่งปุ๊บ
ส่งเลย
ส่งเลยส่งเลยรถทางตรงมาเนี่ยอันตรายมากถึงขั้นเสียชีวิตแต่ถามว่า
ครับ
เอ่อเราแก้ปัญหาได้ระดับไหน ตราบใดที่วินัยจราจรของคนยังน้อยอยู่
ครับ
เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุเพียงแต่ว่าคุณฝ่าฝืนได้ยากมากยิ่งขึ้น
ครับ
ครับ วิวัฒนาการของการ การกระทำความผิดของคนไทยมันเยอะมากนะครับเราดู
ครับผม
พี่วินัยถ้าตอนรู้จักผมมาเกือบสามปีเนี่ย
ครับผม
มีแต่การไล่แก้ปัญหาอย่างเดียว
<laughs> ครับ
การพัฒนาแทบจะไม่มีเลยตอนนี้ของของพื้นที่อุดรเนี่ยครับอุดรสองก็คือเราเจออะไรที่
ครับ ครับ
วิวัฒนาการว่าเราทำอย่างนี้เสร็จมันก็จะย้ายจุดในการข้ามร่องกลางไปเรื่อย
อ่าครับ
เพียงแต่ว่าเราก็ยอมรับได้ระดับหนึ่งว่า จุดนี้ คุณข้ามไม่ได้ง่ายแล้วคุณจะย้ายไปก็ เราก็จนปัญญานะถ้าคุณไม่รักชีวิตคุณอ่ะนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังนะครับว่า
ครับผม
ปัญหาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนอกจากความสูญเสียทางชีวิตและทรัพย์สินของคุณเนี่ยมันมีมากกว่านั้น
ครับ
ทรัพย์สินทางราชการเสียหาย สอง หากนะครับ หากมันมีอะไรที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
สมมุติว่ารถทางตรงก็มา รถทางตรงก็มานะครับ ถ้าสมมติว่าคุณก็เสียชีวิต รถทางตรงก็บาดเจ็บสาหัส
ครับ
ความผิดเนี่ยมันมีมากกว่านั้นไม่ใช่ว่าคุณตายแล้วคุณจบใช่ก็คือบางทีสูญเสียเยอะเสร็จเนี่ยมันจะมีความผิดว่าด้วยละเมิดประมาท
การสูญเสียมีเยอะ ครับสูญเสียเยอะมากนะครับ ครับ
ประมาทเป็นเหตุให้คนอื่นบาดเจ็บสาหัสประมาทเป็นเหตุให้คนอื่น
ถึงแก่ความตาย
สูญถึงแก่ความตายอย่างเงี้ย
อ่า
มันไปพ่วงกับประมวลกฎหมายอาญา
ครับ
ใช่ไหมครับโอเคล่ะเขาก็บอกว่าถ้าคุณไม่ประมาท เขาก็จะไม่ผิดนะครับ
ครับ
เขาจะฟ้องคุณทั้งที่ในพรบจราจร ฟ้องทั้งประมวลกฎหมายอาญานี่เกิดเหตุการณ์มาแล้วนะครับ
ครับ
ล่าสุดตอนที่ผมเป็นผอ.แขวงที่อุบลสองเนี่ย คนตัดมาอย่างนี้แหละทำให้รถหลวงเสียหายรถมาทางตรง้
โอ ครับ
คุณตายไปเสร็จนะครับ คุณตายไปเสร็จเขาฟ้องคุณนะครับ ฟ้องเสร็จบอกว่าตายก็คือไม่ได้ตายแล้วไม่จบนะ
ครับ
ซ่อมรถหลวงหมดเงินแสนสามเนี่ยศาลตัดสินว่าคุณต้องชดใช้พอคุณตายเสร็จไม่ใช่คุณชดใช้กลายเป็นพ่อแม่คุณชดใช้
ครับ
นะครับ พ่อแม่ชดใช้ก็คือไม่มีเขาก็บังคับคดียึดบ้านยึดอะไรนี่มันไม่ถูกต้อง
ครับ
ดีที่สุดก็ฝากนะครับ กรมทางหลวงทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้คิดว่าที่เราทำได้นะสถาน ตอนนี้เหมาะสมที่สุดแล้วยังไงในสิ่งที่เราทำเนี่ย รักษากฎวินัยจราจรตอนนี้คุณฝ่าฝืนได้ยากมากยิ่งขึ้นแต่ไม่ใช่หมายความว่าคุณจะไม่ฝ่าฝืนถ้าคุณมีจิตใจที่ เป็นคนที่ไม่รักษากฎกติกาของสังคม
ครับ
ไปอีกสักร้อยสองร้อยเมตรถึงจุดกลับรถแล้วครับถึงจุดกลับรถแล้วนะครับ
ก็ถึงกลับเราแล้วนะครับอยู่ข้างหน้านี่เองนะครับไม่ไกลๆนะครับ
นะครับ
ครับ
ฝากนะครับเพราะว่าหนึ่งการใช้รถใช้ถนนไม่ใช่เราในพื้นที่อย่างเดียวมีคนต่างถิ่นยิ่งตอนนี้ทางหลวงหมายเลขสองสองเนี่ยจากอุดรไปถึงสกลนครเนี่ย มันเป็นทางสายหลักไปแล้ว
ครับผม
เป็นถนนสายเอเชียซึ่งจะวิ่งคอสระหว่าง ตะวันตกตะวันออกเนี่ยวิ่งขึ้นไปเนี่ย
ครับผม จังหวัดเชื่อมจังหวัดแล้วนะครับ
ใช่จังหวัดเชื่อมจังหวัดตอนนี้มาสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่นครพนมเสร็จสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่บึงกาฬเสร็จก็จะเป็นทางสายหลักที่จะต้องใช้นะครับ
บึงกาฬเสร็จ ครับ
รถต่างถิ่นก็จะเข้ามารถต่างถิ่นเขาไม่รู้หรอกว่าข้างหน้าคุณจะตัดข้ามร่องกลาง
ใช่ครับผมนะครับ
นะครับ ก็ฝากว่าให้คิดถึงใจเขาใจเราครับ เสียเวลานิดนึงไปย้อนเอ่อไม่ย้อนสอนไปกลับรถที่จุดกลับรถที่เราจัดให้ที่ปลอดภัยนะครับ
ครับอีกไม่กี่เมตรครับท่านผอครับอีกไม่กี่เมตรเลยนะครับข้างหน้าเนี่ย
ก็ที่เนี่ย ตอนนี้เหรอครับ
ครับ
เราติดสักห้าสิบหกสิบเมตรก่อนเพราะว่างบประมาณเรามีจำกัดเดี๋ยวเราจะไปตรงแยกทางเข้าอำเภอ
อ๋อครับ
อำเภอประจักษ์อีกจุดหนึ่งนะครับก็เป็นรอบหน้าตอนนี้เอ่อตอนนี้ก็คือฝากเรียนว่า
อำเภอประจักษ์อีกที่หนึ่ง นะครับ
งบประมาณประจำปีผมหมดแล้วตอนนี้
<laughs>
กำลังไลน์ไปขอกับท่านอธิบดีกรมทางหลวงนะครับว่าให้มาแก้ปัญหา
ครับ ครับ ครับ
ยังไงก็ฝากนะครับฝากเสียงสะท้อนว่าเอออยากให้นายข้างในดูบอกว่าเออสำหรับคนที่ตั้งใจทำงานแก้ไขปัญหาให้ประชาชนสมควรสนับสนุนงบประมาณมาให้แก้ปัญหาให้หน่อยเสียงสะท้อนแล้วก็เสียงชื่นชมของประชาชนในพื้นที่เนี่ยคือสิ่งที่เราคาดหวังว่าเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราเป็นการสะท้อนจากผู้ที่ใช้รถใช้ถนนผู้ที่ได้รับประโยชน์ผู้ได้รับความปลอดภัยเนี่ยสะท้อนเข้าไปส่วนกลางผมว่า เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับเป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงาน
ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ทางผู้บังคับบัญชาข้างในจะต้องให้การสนับสนุนนะครับฝากพี่วินัยจำพรนะครับ
ครับ
ก็ดูตอนนี้ก็คือเอ่อเท่าที่ดูก็พี่ก็ลงการเมืองนะครับ การเมืองเนี่ยดีแล้วครับ การเมืองเราอยู่เคียงข้างประชาชน สะท้อนความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับ การเมืองที่สามารถเชื่อมกับข้าราชการประจำได้ ร่วมกันพัฒนาพื้นที่ ร่วมกันพัฒนาชุมชนนะครับ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้ประชาชนนี่เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าต่อไปในภายภาคหน้าข้าราชการประจำกับนักการเมืองทั้งนักการเมืองระดับท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติเนี่ยจะสามารถร่วมกันแก้ไขปัญหาและขับเคลื่อนประเทศไทยนะครับขับเคลื่อนชุมชนขับเคลื่อน บ้านเกิดเมืองนอนให้เรามีความปลอดภัยมีความเจริญมากยิ่งขึ้นนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่วินัยจำพรนะครับ ท่านว่าที่นะครับ ท่านว่าที่ก็ขอให้เป็นเครือข่ายที่ดีให้กับกรมทางหลวงตลอดไปนะครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับท้ายนี้ก็